มาดูกันต่อนะคะสำหรับครูพนางจากภาพยนตร์เรื่องปีนเกลียวค่ะ น้องเมษาแล้วก็น้องเบิร์นค่ะ เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ได้แบบว่าครูที่สอนบู๊ในตำนานนะคะ พี่อาจารย์พันนาลิธิไกรเนี่ยมาสอนด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะน้องเบิร์นเนี่ยรับบทเป็นพระเอกเป็นเพื่อนพระเอกนะคะ แล้วเมษาเนี่ยรับบทเป็นนางเอกค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ character ให้เข้ากับบทบาทที่ได้รับด้วย เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันจะบู๊ขนาดไหน แล้วบู๊แบบการันตีโดยพี่พันนาเนี่ยมันจะแบบว่าโอ้โหสุดยอดลึกจริงหรือเปล่า ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
จริงๆจะให้คำจำกัดความปีนเกลียวว่าเป็นปีนเกลียวเวอร์ชัน2025 ก็ได้ค่ะ เพราะว่าปีนเกลียวเคยถูกทำมาก่อนแล้ว อันนี้เรามารีเมคใหม่ ก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ค่ะ หลายๆอย่างค่อนข้างที่จะถูกจัดเรียงจัดวางใหม่หมดเลย ถ้าเล่ามันจะเหมือน spoil แล้ว เอาเป็นว่าเมย์พูดภาพรวมดีกว่าค่ะ
อืม
เป็นเหมือนว่าจริงๆแล้ว objective ของเราที่ทำสิ่งนี้เราอยากจะสื่อสารบางอย่างไปถึงคนรุ่นใหม่ๆอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของพอพูดคำว่าวัฒนธรรมอะแอบกลัวจะฟังดูน่าเบื่อหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มันเป็นคำที่เราก็คุ้นชินกับมันอยู่แล้ว แล้วมันยังอยู่ตลอด ก็อยากจะ ขยายความของคำว่าวัฒนธรรมไทยอะค่ะ เพิ่มมากขึ้นโดยที่ทำให้มันไม่ได้รู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจ
อืมครับ
อย่างของเราอะค่ะ เราหยิบเรื่องของการต่อสู้
อาใช่ครับ
ในเชิงมวยไทยด้วย ซึ่งจะมีมวยไทยในแบบเฉพาะทางอีกต้องเข้าไปดูในหนังอะค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องของภาคดนตรีอะค่ะ เราใช้เป็นระนาดเป็นตัวแทนของหนัง ซึ่งระนาดอะเอาจริงๆก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทย
เวอร์ชันนี้เนี่ยกฎจะมาในรูปแบบของเพื่อนเพื่อนที่โตมาในชุมชนเดียวกันกับตัวของพระเอกใช่ฮะจนกระทั่งมันก็เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้น ใช่แล้วก็ช่วยกันสู้มันก็มีแอคชั่นครับมีบู๊มีอะไรใช่
เยอะเลยว่าเยอะเลยว่า
เยอะเลยครับใช่มีการซ้อมคิวเพราะว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน ก็อย่างที่บอกครับมันก็เป็นการตีความผ่านเลนส์ใหม่ผู้กำกับใหม่บริบทใหม่ตามยุคสมัยอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแตกต่างกันไปครับอย่างเวอร์ชันก่อนเนี่ยก็จะสู้ในรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเราก็จะมีการต่อสู้ในอีกรูปแบบหนึ่งใช่ฮะในอีกบุคลิกหนึ่งอีกตัวตนหนึ่ง
ที่จริงแล้วทุกตัวละครถูกเปลี่ยน
ครับ อืม หมด
บทบาทใหม่ทั้งหมดมีเพียงแค่ชื่อค่ะที่เหมือนเดิม
เปลี่ยนหมดเลย ใช่ครับ
อ้นก็ จริงๆเมย์ไม่ได้เข้าไปย้อนดูเวอร์ชันเก่าทั้งหมดอะค่ะเพราะว่าพยายามจะไม่ได้เอามาเป็นภาพจำให้ตัวเองแต่พอเข้าใจว่าอ๋อมันคือสิ่งนี้หนังเขาทำความ ประสบความสำเร็จเอาไว้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้นแตกต่างจาก ตัวละครนั้นโดยสิ้นเชิงละกันค่ะ ตัวอ้นจะเป็น character ที่ ในหนังอ่ะมันจะมีความที่เกิด generation gap ในระหว่างของวัยละกันค่ะของผู้ใหญ่กับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกคนจะมีความที่คลุมเครือรู้สึกแต่ไม่พูดหรืออะไรก็แล้วแต่อ้นเป็นตัวละครเดียวเลยค่ะที่รู้สึกอะไรแล้วพูดอย่างนั้น เมย์จะพูดเสมอๆอะค่ะว่าปีนี้เป็นปีที่หนังไทยอะคึกคักมากๆมีหลายๆค่ายหลายๆเรื่องปล่อยออกมาซึ่งเราเองเราก็เอาใจช่วยทุกๆเรื่องเหมือนกันแล้วก็แต่เราก็ขอฝากของเราอะค่ะเป็นอีกในหนึ่งเรื่องให้ลองเปิดใจเข้ามาชมกันดูอะค่ะเพราะว่าเราก็เป็นกลิ่นใหม่ๆคือ เมย์ไม่แน่ใจว่าในรอบหลายๆปีนี้ไม่ได้มีหนังแอคชั่นประมาณนี้ออกมา สักพักใช่ค่ะสักพักแล้วแล้วก็ด้วยโจทย์ด้วย condition ที่มันมามันมีหลายๆอย่างมากที่เมย์รู้ว่าทีมงานอะ ต้องพยายามที่จะเกลามันมากๆเพื่อให้มันได้แบบนี้คือหนึ่งเราจะอ้างอิงวัฒนธรรมเพื่อมาทำเป็นภาพยนตร์แต่เราอยากเล่าให้คนรุ่นใหม่เขาอยากดูด้วยอ่ะอันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากค่ะแล้วพอเขาทำกันสำเร็จได้อ่ะเมย์รู้สึกว่าเมย์เองในฐานะนักแสดงอ่ะ เราก็อยากเอาใจช่วยให้หนังมันประสบความสำเร็จอะค่ะอย่างน้อยแค่มีคนแบบตีตั๋วเข้ามาดูอะเราชื่นใจแล้ว
ติดตามนะคะ ฝากติดตามด้วยปีนเกลียวนะคะ รับรองว่าได้ดูกันแน่นอน 21 สิงหาคมนี้สนุกทุกโรงค่ะ